สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูวิธีการล้างปลานิลอย่างไรไม่ให้มีกลิ่นคาว และขจัดเมือกของปลาออกได้อย่างหมดเกลี้ยงเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เอาเกลือป่นใส่ในน้ำหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำก็คือให้ท่วมปลาเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องเยอะมาก เสร็จแล้วใช้มือทำความสะอาดถูชิ้นปลาให้ทั่ว ตามท้องนะครับที่มีคราบดำๆก็ต้องเอาออกให้หมดนะครับ ถ้าเราใช้มือถูแล้วไม่สามารถที่จะออกได้ ก็ให้ลองใช้เป็นมีด มีดเล็กนะครับ เอามาขูดนะครับ ถ้าขูดไม่หมดก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็เอาให้ออกได้มากที่สุดนะครับ ตรวจดูตามด้านข้างนะครับว่ามีเกล็ดหลงเหลืออยู่หรือไม่นะครับ ตามเหงือก ถ้ายังมีเกล็ดหรือว่ามีเมือกอยู่ตามเหงือกนะครับ ก็ให้ล้างน้ำเกลือให้เกลี้ยงนะครับ สามารถใช้มีดขูดตามหัวตามท้องให้เกล็ดหลุดออกไปได้นะครับ การล้างปลาด้วยเกลือนะครับ จะมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือทำให้ปลามีรสชาติที่อร่อยมากขึ้นนะครับ หลังจากที่เราขูดและกำจัดเกล็ดออกไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วยการล้างด้วยเกลือในน้ำแรกนะครับ เสร็จแล้วก็ให้ล้างด้วยน้ำเปล่าอีกหนึ่งรอบครับ ตรวจดูว่ายังมีเมือกหลงเหลืออยู่หรือไม่ ถ้าพบว่ายังมีเมือกหลงเหลืออยู่ ก็มาทำการล้างขั้นตอนที่สองต่อไปกันได้เลยครับในขั้นตอนที่สองนะครับ หากว่ายังมีเมือกและกลิ่นหลงเหลืออยู่ เราก็จะมาทำการล้างต่ออีกครั้งหนึ่งด้วยน้ำส้มสายชูนะครับ ใช้น้ำส้มสายชูประมาณห้าช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปในน้ำพอให้เราจะสามารถล้างปลาได้นะครับ เสร็จแล้วก็นำเนื้อปลามาคลุกเคล้าในน้ำส้มสายชูผสมน้ำนะครับ แล้วก็ใช้มือถูให้เกลี้ยงน้ำส้มสายชูจะช่วยขจัดเมือกของปลาและกลิ่นคาวออกจนหมดสิ้น หลังจากที่เราล้างด้วยน้ำส้มสายชูแล้วนะครับ อย่าลืมล้างออกด้วยน้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมช่วยกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ